นอนหัวกะตื่น หน้าแดงอ่องต่องอยู่ค่ะ ฝานแอปเปิลกับแตงกวาให้กิน มื้อเช้านี่กิน พ่อฝานแตงกวาให้ ไห้งอแง ตึกแตงกวาทิ้ง นั่ง ขันก็นั่งรอตั้งโดนค่ะ ว่าน้องสิเอาให้ ก็บอกว่าให้เอาให้ บ่ซั้นบ่ให้อันนั้น บ่ให้อันนี้จั่งซี้นะคะ ก็เครียดไห้ว่าซั้น ไห้ร้องไห้ แต่พ่อก็บอกว่าต้องเฮ็ด เฮาต้องเฮ็ด ต้องฝึกให้เขา บ่ซั้นเขาสิไปยากอยู่โรงเรียนว่าซั้นค่ะ เขาสิเอาแต่ใจอยู่โรงเรียน คุณครูก็สิยากว่าซั้นค่ะ เฮาต้องเฮ็ดต้องแข็ง จนผ่านไปประมาณ สิประมาณชั่วโมงอยู่ล่ะค่ะ 30 40 ประมาณ 45 นาทีนี่ล่ะ ก็ไห้ ก็ปล่อยให้ไห้ พ่อก็ปล่อยให้ไห้ พ่อไปร้องไห้ไปหาพ่อ พ่อก็บอกว่าเอาแตงขึ้นมาให้ เอาแตงขึ้นมาให้พ่อก่อน หนูขว้างทิ้งแล้ว ต้องเอาขึ้นมาให้พ่อก่อน ก็บ่ยอมเอาให้พ่อ แล้วก็ไห้มาหาแม่ แม่ก็บอกว่าเอาแตงมาให้แม่ เอาแตงมาให้แม่ ก็หนูอะขว้างทิ้งอะ แตงต้องเอามาให้แม่ เอาขึ้นมาให้แม่ น้องก็จูงแขนขันไป ให้ขันไปจับเอาเอง ขันก็บอกว่าบ่แม่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูต้องเอาขึ้นมาให้แม่ ขันก็บอกว่าจั่งซี้ น้องก็ไห้อีก บ่ยอม บ่ยอมเอาขึ้นมาให้ จนว่าสิง่วงนอนอีหลีค่ะ สิง่วงนอนละ หยิบขึ้นมาให้แม่ พอแต่หยิบขึ้นมาให้แม่แล้วก็ชื่นชม ก็บอกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณครับ แล้วหนูต้องไม่ทำอีกนะครับลูก เวลาหนูขว้างแตงทิ้งหรืออะไรของทิ้ง หนูต้องเอาขึ้นมานะครับ หนูต้องรู้จักเก็บเอง เข้าใจไหมครับลูก ครับ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ ค่ะ หลังจากนั้นมาก็กินนมแล้วก็นอนหลับค่ะ <laughs> นอนหลับ คุณพ่อก็ย้านแบบว่า ย้านน้องไปแบบไปยากอยู่โรงเรียน เวลากินข้าว กินข้าวน้องก็เลือกกินอิหยังประมาณเนี่ยค่ะ อาหารเจ้าของก็จะบ่อยากกิน แล้วก็อยากกินแบบอาหารคนอื่น กับข้าวคนอื่นจั่งซี้นะคะ ก็คือแบบเพราะว่ามันบ่ถูกต้องอิหยังประมาณนี้นะคะ พ่อก็สอนให้ พยายาม ก็ได้ครับ พยายามให้กินของของเจ้าของซี้นะคะ พยายามฝึกฝนให้ หรือผู้ใดมีคำแนะนำขันจั่งใดก็แนะนำขันแหน่เด้อค่ะ แตงบ่กินละค่ะ กินแอปเปิลเบิดละ แต่แม่ไปเอามาให้ใหม่เนาะลูกเนาะ เอาแม่ให้ใหม่เนาะลูกเนาะ หล่าสิกินอีกติลูก หล่ากินอีกบ่ หืม หืม หล่ากินอีกบ่ หืม หล่ากินอีกบ่ลูก หืม หืม แล้วแม่เอามาให้ใหม่ มื้อนี้โรงเรียนน้องอ่ะหยุดค่ะ หลังจากหยุดมา วันแรงงานหรือวันชดเชยเนาะค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์มา กับวันอังคารเพิ่นก็หยุดอีก ก็บ่รู้ว่าเป็นวันอิหยังค่ะ เพิ่นถึงหยุดค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้อยู่บ้าน <laughs> ก็เปลี่ยนกันเอาน้องคือตามเคยค่ะ พ่อก็เฮ็ดงาน แม่ก็เฮ็ดงาน ก็มาเอาน้องเปลี่ยนกันเอาค่ะ มาให้แม่นะลูกเนาะ อร่อยไหมครับ ขอบคุณหม่าม้าหรือยังครับผม หืม อร่อยไหมครับลูก หืม อร่อยไหมครับ หืม เอาแตงให้หม่าม้าก่อนลูก เอาแตงให้หม่าม้าก่อน หืม ก็หนูโยนทิ้งอ่ะ หืม หนูโยนทิ้ง หนูก็ต้องเอาให้หม่าม้า หืม หืม ใครเป็นคนโยนทิ้ง คนนั้นก็ต้องรู้จักเก็บ เอาแตงให้หม่าม้าก่อนครับ หืม